สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น ในการที่นายอาเบะชินโซอดีตนายกรัฐมนตรีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียว หม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่งจากการถึงแก่อสัญกรรมที่โศกเศร้ากระทันหันของนายอาเบะชินโซอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น หม่อมฉันและประชาชนชาวไทยขอร่วมอาลัยกับประชาชนชาวญี่ปุ่นที่ต้องสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่ง ผู้ซึ่งมีคุณูปการและการอุทิศตนที่ไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับจากประชาชนในประเทศเท่านั้น หากยังได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางทั่วโลก อีกทั้งภายใต้การนำของท่าน เกียรติภูมิและสถานะการได้รับการยอมรับของประเทศญี่ปุ่น ภายในหมู่ประชาคมระหว่างประเทศ นับวันแต่จะเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น ในด้านความสัมพันธวิภาคีนั้น นายกรัฐมนตรีอาเบะมีความเชื่อมั่นในมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทย และได้เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันในทุกทางมาโดยตลอด โดยเฉพาะความร่วมมือทางด้านการค้าและการลงทุนให้เจริญมั่นคง เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และความเจริญรุ่งร่วมกัน หม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทและประชาชนชาวญี่ปุ่น รวมทั้งภริยาและครอบครัวของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งมองโกเลียในโอกาสวันชาติของมองโกเลียซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พณท่าน นายคูเรลซุก อุกนา ประธานาธิบดีแห่งมองโกเลีย กรุงอูลันบาตอร์ ในโอกาสวันชาติของมองโกเลีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมองโกเลีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่เจริญก้าวหน้าระหว่างประเทศไทยและมองโกเลียจะนำไปสู่ความร่วมมือที่ใกล้ชิดมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ การค้าและการลงทุน เพื่อประโยชน์สุขและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณวัดพระยอดขุนพลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.กระทรวงศึกษาธิการสร้างขึ้นเป็นแห่งที่ หนึ่งร้อยหก จาก หนึ่งร้อยแปด แห่งในพื้นที่ หกสิบสอง จังหวัด โดยพระอาจารย์ธรรมสาธิตเวียงกาหลง ประธานโครงการเมืองวัฒนธรรมเวียงกาหลง และชมรมสังฆสามัคคีพุทธพจน์ เป็นองค์อุปถัมภ์ในการสร้างบนที่ดินของวัดจำนวนหนึ่งไร่ สนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้แก่ประชาชนเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นแหล่งอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมมรดกเครื่องเคลือบ และประวัติศาสตร์เมืองโบราณ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางสนับสนุนสื่อต่างๆ ให้เป็นแหล่งความรู้ และเป็นที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน ในอาคารของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเวียงป่าเป้าที่เป็นอาคารชั้นเดียวลักษณะล้านนาประยุกต์แบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีบริการ ไวไฟ เครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตและหนังสือต่างๆสามารถอ่านที่ห้องสมุดและยืมไปอ่านที่บ้านรวมทั้งมีมุมกิจกรรมต่างๆอาทิห้องพระอริยสงฆ์ล้านนามีหนังสือกลุ่มความรู้ด้านศาสนาเทววิทยาพิธีกรรมและสิ่งก่อสร้างทางศาสนาประวัติของศาสนาต่างๆและนิทรรศการประวัติพระอริยสงฆ์ล้านนาและคัมภีร์ล้านนาที่ใช้ในงานพิธีมงคล มุมละอ่อนมีหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชนของเล่นเสริมพัฒนาการต่างๆและมุมเล่นตามพ่อเรียนรู้การเล่นแบบพอเพียงนำวัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นของเล่นตามภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นคนตำครกควายไม้คนเลื่อยไม้เป็นการเชื่อมโยงการอ่านสู่การเล่นซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่มุมวิถีชีวิตเดิมชาวเวียงกาหลงจัดแสดงงานประติมากรรมนูนต่ำวิถีชีวิตเดิมชาวเวียงกาหลง วิถีชีวิตชนบทภาคเหนือที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติความสงบสุขตามจารีตประเพณีและความเชื่อในพระพุทธศาสนาส่วนนิทรรศการแอปพลิเคชันปักกะตืนให้บริการยืมคืนแบบ Delivery ที่สามารถยืมหนังสือผ่านแอปพลิเคชันโดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจะนำหนังสือไปส่งถึงบ้านหรือจุดบริการใกล้บ้านนอกจากนี้ยังให้บริการหนังสือเรียนของกศน.ในรูปแบบหนังสืออีบุ๊กแผ่นภาพอินโฟกราฟิกแนะนำความรู้ต่างๆมุมหนังสือพระราชทานหนังสือพระราชนิพนธ์หนังสือทั่วไปรวม เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เล่ม
และได้บรรจุไว้ในไปเป็นมุมบริการสืบค้นที่มาใช้บริการพระเจ้าค่ะ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดงพระพร ศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่างิ้ว อำเภอเวียงป่าเป้า มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสองจุดห้า ตารางวา โดยนางพูนลาภเรืองสุขน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งเป็นศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์ เน้นเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ใหญ่ เช่นแพะพันธุ์ชามี่ และโคพันธุ์ชาโรเล่ สำหรับพระราชทานและเป็นศูนย์สาธิตฝึกอบรมเทคโนโลยีการเลี้ยงแพะโค รวมถึงพัฒนาเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์และการผลิตอาหารสัตว์โดยใช้วัสดุในท้องถิ่น ช่วงเริ่มโครงการมีแพะ ห้าสิบ ตัว เป็นแพะพันธุ์ชามี่ ชุดนำเข้าจากสาธารณรัฐไซปรัส ยี่สิบ ตัว เพศผู้ ห้า ตัว เพศเมีย สิบห้า ตัว และแพะพันธุ์ชามี่ชุดที่กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย สามสิบ ตัว เพศผู้ สิบห้า ตัว เพศเมีย สิบห้า ตัว มีแพะรุ่นลูกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีแพะพันธุ์ชามี่ เก้าสิบสี่ ตัวด้านการจัดหาแหล่งน้ำ กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานกปร.ก่อสร้างฝายน้ำ ห้วยน้ำหาก พร้อมระบบส่งน้ำ และอาคารประกอบ สามารถส่งน้ำให้แก่ราษฎรและโครงการได้เพียงพอ อีกทั้งยังร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในโครงการด้านการจัดการฝูงผสมพันธุ์แบ่งได้ ห้า กลุ่ม เพื่อป้องกันการผสมเลือดชิด และคงสภาพความเป็นฝูงปิดในช่วงระยะเวลา แปดถึงสิบ ปี ปัจจุบันมีแพะวัยเจริญพันธุ์ สี่สิบเอ็ด ตัว ตั้งท้อง เก้า ตัว ท้องว่าง สามสิบสอง ตัว และเพื่อให้มีผลผลิตน้ำนมดิบตลอดปี ได้กำหนดให้แม่แพะมีระยะการให้นมที่ สองร้อย วัน หรือประมาณ เจ็ด เดือน มีช่วงห่างระหว่างการคลอดประมาณ เก้า เดือน และมีระยะพักฟื้นฟูสุขภาพก่อนคลอด เรียกว่าระยะแห้งนมเป็นเวลา สอง เดือน ปัจจุบันโครงการสามารถผลิตน้ำนมแพะเพียงพอใช้เลี้ยงลูกแพะที่เกิดในโครงการ มีศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนบนจังหวัดลำปาง ตรวจคุณภาพน้ำนมแพะ พบว่าค่าเฉลี่ยปริมาณจุลินทรีย์ในน้ำนมแพะ ค่าเฉลี่ยปริมาณเนื้อรม เนื้อนมรวมในน้ำแพะอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ด้านการจัดการสุขภาพแพะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยทุก หก เดือน ถ่ายพยาธิทุก หนึ่งถึงสาม เดือน โดยหมุนเวียนชนิดยาถ่ายพยาธิเพื่อป้องกันการดื้อยาของพยาธิในทางเดินอาหาร ตรวจสุขภาพทุกสัปดาห์ เก็บตัวอย่างเลือด ซีรั่ม และมูลแพะ เพื่อตรวจประเมินปัญหาสุขภาพและโรคต่างๆด้านการจัดการพืชอาหารสัตว์ มีศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงราย ร่วมปรับปรุงแปลงพืชอาหารสัตว์และแปลงสาธิตโครงการในพื้นที่ หนึ่งร้อยสาม ไร่ มี ห้า แปลงย่อย คือแปลงหญ้ารูซี่สำหรับทำเสบียงสัตว์ ยี่สิบ ไร่ แปลงหญ้าเนเปียและหญ้ารูซี่สำหรับทำเสบียงสัตว์ ยี่สิบสอง ไร่ แปลงหญ้าสาธิตประกอบด้วยหญ้ารูซี่ หญ้ากินนี่สีม่วง หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง และต้นหม่อน สาม ไร่ แปลงหญ้ารูซี่สำหรับปล่อยแพะแทะเล็ม ยี่สิบแปด ไร่ แปลงหญ้ารูซี่สำหรับตัดกินสดและปล่อยแพะแทะเล็ม สามสิบ ไร่ ในอนาคตโครงการจะพัฒนาไปสู่แปลงพืชอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เป็นแหล่งกระจายความรู้ด้านอาหารสัตว์ และเป็นแหล่งพันธุกรรมพืชอาหารสัตว์ ด้านงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากนมแพะ มีศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่ ให้ความรู้เรื่องการแปรรูปน้ำนมและเนยแข็ง ทดลองผลิตเนยแข็งเชดด้า เนยแข็งเกาด้า และฮาลูมิชีสจากนมแพะพันธุ์ชามี่ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากนมแพะพันธุ์ชามี่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการรีดนมแพะและพระราชทานชื่อลูกแพะสายพันธุ์ชามี่ อายุ สาม เดือนครึ่ง เป็นลูกแพะรุ่นแรกที่เกิดจากการผสมเทียมของโครงการเพศผู้ ชื่อพรประเสริฐ เพศเมียชื่อพรนำสุข ปัจจุบันโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดงพระพร ศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์ ได้พัฒนามาตรฐานการเลี้ยง เพิ่มคุณภาพผลผลิตด้านปศุสัตว์ ตามนโยบายของกรมปศุสัตว์ และได้รับการรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีด้านปศุสัตว์ สำหรับฟาร์มนมแพะมาตรฐานฟาร์มแพะนม เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการนี้จึงเป็นทางเลือกที่สนับสนุนเกษตรกรให้มีอาชีพ และเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารอีกทางหนึ่งด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตบางเขน ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม เพื่อผ่าตัดทำหมันให้แก่คุณไหมทอง สุนัขทรงเลี้ยงสายพันธุ์อลาสกันมาลามิว เพศผู้อายุ แปด ปี เนื่องจากพบภาวะต่อมลูกหมากโตและภาวะต่อมลูกหมากอักเสบทั้งนี้การทำหมันในสุนัขเพศผู้ช่วยลดการเกิดภาวะต่อมลูกหมากโตและต่อมลูกหมากอักเสบเมื่ออายุสุนัขมากขึ้น การทำหมันยังช่วยลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่นพฤติกรรมความก้าวร้าว การขับถ่ายที่ไม่เป็นที่ รวมถึงในสุนัขที่เป็นทองแดง หรืออัณฑะไม่ลงถุงหุ้มอัณฑะ โดยมีโอกาสพัฒนาเป็นเนื้องอกของอัณฑะในอนาคตได้ การทำหมันเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยลดการเกิดภาวะดังกล่าวได้ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรม ทำการรักษาสุนัขเพศเมียสายพันธุ์อลาสกันมาลามิว ชื่อไผ่ทุนอายุ เจ็ด ปี มีปัญหาเนื้องอกบริเวณขาหน้าซ้าย สุนัขสายพันธุ์พุดเดิ้ลเพศผู้ชื่ออิคิวอายุ สิบ ปี และสุนัขสายพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเพศผู้ชื่อปีโป้อายุ สาม ปี มีปัญหาทองแดงที่ขาหนีบ โดยการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ในวันนี้ ทรงฉีดยานำสลบและให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขผ่านจอมอนิเตอร์ เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช วงเวียนเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราชคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งด้านการค้าและการทูต รวมทั้งการรักษาเอกราชของชาติ องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่วัดป่าศรีมงคล อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวัชรสิริมงคล ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระศรีสิริญาโนเป็นพระราชวัชรสิริมงคล วิมลภาวนาวรกิจ มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดป่าศรีมงคล จังหวัดอุบลราชธานี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรรมได้สี่รูป คือพระครูประหลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง พระราชวัชรสิริมงคล หรือหลวงปู่ศรีปัจจุบันอายุ เก้าสิบแปด ปี เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง ซึ่งได้มุ่งปฏิบัติธรรมเจริญความเพียรทางด้านวิปัสสนาให้ถ่องแท้แตกฉาน และได้จำพรรษาและดูแลวัดป่าในสาขาของวัดหนองป่าพง สาขาที่ สิบสาม ณ วัดศรีมงคลแห่งนี้ วัดป่าบ้านเปื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ที่วัดไทยพัฒนา อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายที่หน้าหีบศพ พระราชพิพัฒน์วัชโรดม ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระครูพัฒนกิจวิสารเป็นพระราชพิพัฒน์วัชโรดม สุตาคมธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามขามวาสี พระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดไทยพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป คือพระครูประหลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง พระราชพิพัฒน์วัชโรดม คำนิสโก อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าไทยพัฒนาสาขาที่สิบเอ็ด วัดหนองป่าพง ซึ่งได้มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบ ที่วัดป่าขออภัยค่ะ ที่วัดมหาวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี เชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ได้รับการสถาปนาฐานานุศักดิ์รวมสามรูปดังนี้ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระครูมงคลสุธรรมมากร เป็นพระราชมงคลวชิรากร สุนทรธรรมภาสิทธิมหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี พระราชคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดป่านาเกษมจังหวัดอุบลราชธานี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป คือพระครูประหลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง พร้อมกับมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสมบูรณ์ขันติโก เป็นพระราชวชิรวาทีศรีธรรมคถาสุนทร ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณที่พักสงฆ์สุขสมบูรณ์จังหวัดอุบลราชธานี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป คือพระครูประหลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง พร้อมทั้งอย่างได้มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูสารกิจโกศล วัดมหาวนาราม พระอารามหลวงจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระราชคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิรกิจโกศล องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิราภิรมย์เจ้าอาวาสวัดสัทธาภิรมย์จังหวัดสิงห์บุรี ที่วัดสัทธาภิรมย์อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิราภิรมย์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูสัทธาโสภิตเป็นพระราชวชิราภิรมย์ อุดมธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชคณะชั้นราชสถิตณวัดสัทธาภิรมย์จังหวัดสิงห์บุรีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่งพระราชวชิราภิรมย์สนนอธิปุญโญนามเดิมว่าสนนแดงสกุลเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่จังหวัดสิงห์บุรีเป็นบุตรของนายเปรมและนางปลายแดงสกุล เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี อุปสมบทที่วัดสัทธาภิรมย์อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยเป็นเจ้าอาวาสวัดสัทธาภิรมย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงปัจจุบัน เป็นพระสงฆ์ที่ถือสมณะถือสมถะเรียบง่าย มีเมตตาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพในหมู่พระสงฆ์และเลื่อมใสของญาติโยมและลูกศิษย์ ปัจจุบันยังได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองสิงห์บุรีด้วย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรในเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพิมพิมลและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ